บุญกฐินเริ่มมาถึงแล้วใจใสเพลิดแพรววับแววปลื้มได้บุญใหญ่ นั่งคิดนอนนึกตรึกในกลางใจ รีบตัดสินใจ ขอจองกฐินสักครา โทรศัพท์มือถือเครื่องมือสื่อสารเอามาใช้งานโทรตามบอกบุญทวนหน้า โทรไปคุยพลางพูดถึงที่มา อานิสงส์มากนะ กฐินหนึ่งปีมีหน ลูกหลานคนใหญ่ เป็นชาติสุดท้ายมาหรือพังจน ขอเพียงเปิดใจ บุญใหญ่ทำได้ทุกคน เป็นสุขมากล้นปลื้มใจทำบุญ กฐิน แววยินเสียงปลื้มมาแต่ไกล ด้วยความสุขใจดีใจที่ได้เป็นหนึ่ง ปลื้มใจสุขใจบุญติดตราตรึง บุญส่งไปถึงจนถึงที่สุดแห่งธรรม ลูกหลานคนใหญ่ เป็นชาติสุดท้ายมาหรือพังจน ขอเพียงเปิดใจ บุญใหญ่ทำได้ทุกคน เป็นสุขมากล้นจนถึงที่สุดแห่งธรรม
ดีใจและปลาบปลื้มใจ สำหรับหลวงพ่อที่มีความเมตตากับคนหันตา ปีนี้เราจะทำศาลาธรรมสังเวช ก็มีญาติโยมทุกท่านก็มาร่วมกัน แล้วก็ ศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อธัมมชโยอีก ทางวัดหันตาก็ดีใจและภาคภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมกับวัดธรรมกาย ก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก ได้ อภิบาลหลวงพ่อให้มีอายุสุขภาพยั่งยืนแข็งแรง และขอให้หลวงพ่อ เป็น เนื้อนาบุญ กับคนหันตาและคน ทั่วประเทศไทยนี้สืบต่อไป
บุญส่งไปถึงจนถึงที่สุดแห่งธรร ม